ดิวอริสรากลับมามีรอยยิ้ม พร้อมโพสต์ภาพครอบครัวสุดอบอุ่น ห่างหายไปจากโซเชียลมานานหลายวันเลยสำหรับคุณแม่ลูกอ่อน ดิวอริสรา หลังจากที่ก่อนหน้านี้ ดิวได้ออกมาเปิดใจทางน้ำตาว่าถูกอดีตแฟนทำร้ายร่างกายและจิตใจ ที่โยงแฉไปถึงเว็บพนันออนไลน์ จนกลายเป็นข่าวดังอยู่หลายวัน และล่าสุดดิวอริสราได้กลับมาอัพรูปอีกครั้งลงอินสตาแกรมพร้อมกับภาพครอบครัวพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกสุดอบอุ่น ดิวกับสามีเซบาสเตียนลีที่กำลังอุ้มลูกชายสุดที่รักน้องไซรัส เรียกได้ว่าเห็นรอยยิ้มของดิวอริสราแบบนี้อีกครั้งก็ทำเอาแฟนๆสบายใจ รวมถึงหายคิดถึงดิวอริสราและครอบครัว โดยเฉพาะลูกชายของแม่ดิว มีแต่คนคิดถึงความน่ารักของน้องไซรัส งานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์กันรัวๆรวมถึงคอมเมนต์กันด้วยเช่น เย้กลับมาอัพแล้ว อยากเห็นรอยยิ้มคุณดิวที่สุด น้องไซรัสหล่อมาก รูปเซตนี้คือน่ารัก และอบอุ่นที่สุดเลยค่ะน้องดิว ปกติไม่ค่อยเห็นเซฟยิ้มให้กล้องแบบนี้ น่ารักมาก ในขณะที่แม่เปลี่ยนไปแล้วหลายท่า คุณเซฟยังคงคอนเซปต์อยู่ท่าเดิม ลงรูปเยอะๆหน่อยได้ไหมคะ คิดถึง พ่อลูกคือยิ้มเหมือนกันเป๊ะเลย น่ารักที่สุด จากติดตามผ่านๆ ตอนนี้หลงรักดิว และเซฟในฐานะคุณพ่อคุณแม่พร้อมตกหลุมรักน้องไซรัสไปด้วยแล้ว เป็นครอบครัวที่น่ารัก ไซรัสหล่อมากๆ มากแบบมากจริงๆ หล่อสู้กล้องมากจริงๆอะ หล่อมากๆลูก น่ารัก น่าหลง น่าฟัดจริงๆ อยากเห็นน้องไซรัส ทุกวันทุกวันเลย น้องน่ารักมาก หล่อจริงๆ ไซรัส ขอบคุณภาพครอบครัวดิวอริสราภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ